สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าเขารู้สึกยังไงกับเราเจอกันครั้งล่าสุดไอจะไม่เช็คพลังงานของคุณนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่ง ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกับไพ่สำหรับนี้กันเลย ขอถามไพ่เลยนะว่าเขารู้สึกยังไงกับเราเจอกันครั้งล่าสุด รู้สึกว่า อันนี้เขามองว่าเหมือนคนที่มีความคล้ายคลึงกับเขา เออน่าจะ เหมือนคนศีลเสมอหรือเปล่านะไอ้ไม่แน่ใจ ก็คือถ้าขอความช่วยเหลือคุณ ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงคุณก็น่าจะให้ความร่วมมือ และถ้าคุณขอความช่วยเหลือจากเขา เขาก็เช่นกันนะคะ ช่วยได้นะ ถ้าอะไรที่ไม่ ไม่เอ่อไม่หนักเกินไปนะคะหรือว่าแบบไม่ทำร้ายใครไม่เบียดเบียนใครช่วยได้ วันเกิดเหรอรู้สึกว่ามาเดือนปีเกิดหรือมีลัคนาราศีที่มีความคล้ายคลึงกันหรือเปล่านะคะ นิสัยใจคอเหมือนกันน่าจะชอบอะไรเหมือนกันน่าจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือเหมือนกันนะช่วยเหลือแบบ ปิดทองหลังพระอย่างเงี้ย แล้วก็วันเกิดก็ไม่ต้องการอะไรมากมายเหมือนกันอย่างเงี้ย มีความรู้สึกว่าน่าจะเข้าได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ มี การวางตัวที่ทำให้ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ก็เข้าหาได้หมด ไม่แบ่งแบบอายุว่าเอ้ยฉันเป็นผู้ใหญ่ฉันจะต้องแบบอยู่กับกลุ่มผู้ใหญ่สินะ เออเหมือนจะไปกันด้วยกันได้นะเหมือนจะเข้ากลุ่มกันได้อะดูพลังงานของคุณแล้วนี่คือพลังงานของเขาที่เขารู้สึกต่อคุณนะ อืม บางทีถ้าไม่ได้คุยไม่ได้พูดกันเขาก็รู้สึกได้ว่าเนี่ยรับรู้ได้ด้วยด้วยเซนส์ว่าน่าจะเป็นคนคล้ายๆกัน นิสัยคล้ายกัน อืม เดี๋ยวต้องต้องคุยนะคะประมาณว่าถ้าจะ take action ก็คือต้องหา ต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะ <coughs> ต้องหา topic มาคุยกับคุณนะรู้สึกอยากคุย แต่คนคนนี้ไม่น่าจะเป็นคนที่คุยเยอะหรอกน่าจะใช้พลังงานของ เซนส์มากกว่านะคะ มองตาแล้วรู้ใจเดินผ่านแล้วรู้เหมือนออร่าฮะออร่าชนกันแล้วรู้ว่าคิดยังไงอย่างนี้แล้ว <laughs> ก็ไม่แน่นะคุณพลังงานอยู่ในคลื่นความถี่เดียวกันนะเข้าใจจะเข้าใจกันได้ง่ายโดยเฉพาะผู้ที่มีพลังงาน ห้าดี อ่ะ อืม ไม่ต้องพูดเยอะเลย ห้า ดี เนี่ย น่ะเขามีความรู้สึกแบบไปด้วยกันได้รู้สึก <coughs> คอยช่วยเหลือคอยเมตตากันอยู่นะ บางทีอะมันจะเหมือนพลังงานเหมือนหกถ้วยเนาะเหมือนได้เจอเพื่อนเก่าเหมือนคนที่คุ้นเคยจังเลยอยากช่วยเหลือจังเลยอ่าเขาอยากช่วยเหลืออยากปัดเป่าทุกภัย นะอะไรที่แบบคุณทำอะไรหนักๆเขาก็อยากแบ่งเบาอยากปรับอยากปัดเป่านะคะให้พ้นทุกข์พ้นภัยแบบนี้มีความหวังดีนะคะคุณ อืม เป็นพลังงานที่ เอา อยากจะ เอ่อมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะให้แบบเกิดสถานการณ์อะไรบางอย่างขึ้นแล้วให้มีให้มีเขาอยู่ในสถานการณ์นั้นด้วยกับคุณจังเลยอ่ะ อยากเป็นอัศวินขี่ม้าขาวอย่างนี้อ่ะ <laughs> จะได้ เอ่อจะได้ได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น ถ้าเขาเป็นคนที่ไม่ชอบพูดอะไรมากมายนะแล้วพลังงานของผู้ที่นักปฏิบัติอ่ะเขาก็จะแอบหวังว่าอยากจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างอยากจะให้มีแบบอะไรที่มันมีปัญหาขัดข้องจังเลยอ่ะอยากจะเป็นฮีโร่เข้ามาคอยแก้ไขปัญหาให้คอยมาช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าอยากจะช่วยเหลือคุณอยากจะดูแลแต่ไม่ใช่ดูแลแบบทะนุถนอมนะช่วยเหลือแบบเอ้ยมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นสิเขาจะได้โชว์ความสามารถด้วยอ่ะเขาเขาทั้งอยากช่วยเหลืออยากดูแลแล้วก็อยากที่จะให้คุณเห็นศักยภาพของเขาด้วย รู้สึกแบบนั้นแสดงว่าคุณก็ต้องเป็นคนที่มีความสามารถเยอะพอสมควรนะ นะมันเป็นพลังงานของ ผู้ที่มีคลื่นความถี่สูงเจอกัน เขารู้ว่าเขามีความรู้สึกว่า คุณสามารถรับคลื่นถี่ความถี่นี้ได้แน่ๆว่าเขารู้สึกยังไงเขาคิดยังไงนะคะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะ สามารถรับความรู้สึกเนี้ยอยากเขาได้นะ ก็รู้สึกขอบคุณจักรวาลขอบคุณพระเจ้าเนี่ยแหละแล้วแต่ว่าเขาศรัทธาศรัทธาผู้ใดท่านผู้ใดนะเขาก็รู้สึกขอบคุณที่ได้ได้ส่ง คุณนะมามาพบกับเขาหรือว่าได้ส่งเขามาพบกับคุณนะรู้สึกมันเหมือนกับ มันไม่น่าเกิดขึ้นนะมันไม่น่าเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ หนึ่งในร้อยหนึ่งในพันนะคะจะเกิดขึ้นแบบเนี้ยนะ อ่ามันเป็นเหมือนสัญญาณหรือพลังงานอะไรบางอย่างที่แบบมาคอยวนมาคอยเตือนให้เขาได้รับรู้ว่า คนคนนี้พิเศษนะอืม ให้เขาได้รับรู้ว่าคุณนะมีความพิเศษอะไรบางอย่างคล้ายๆกับเขานั่นแหละ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณเมื่อครั้งล่าสุดนะต้องมีความพิเศษดิ เขาเวลาเขาเดินผ่านคุณเนี่ยเขารู้สึก เหมือนทำอะไรแก้เก้อแก้เขินหรือเปล่าล่ะอืม ไม่อยากจะมองตาแต่ก็อยากเดินผ่านนะอยากอยู่ใกล้แต่ไม่อยากมองตากลัวรับรู้พลังงาน กลัวรับกลัวอ่านสายตาแล้วก็กลัวรับรู้พลังงานด้วยนะอืม อืม รู้สึก <laughs> จริงๆเขาเป็นคนเขาเป็นคนมีความสามารถเขารู้สึกอยากจะ แสดงศักยภาพอะไรบางอย่างให้คุณได้เห็นว่าเฮ้ยเขาก็เจ๋งไม่เบานะ <laughs> หนึ่งในยุทธจักรนะก็ชั้นเหมือนกันนะยุทธภพเนี้ย อืม เป็นความรู้สึกเป็น ความคิดความรู้สึกของผู้ที่ ค่อนข้างที่จะแบบ มีพลังงาน ในด้านสัญชาตญาณเขาเป็นคนเซนส์แรงด้วยและเป็นคนที่มีศักยภาพสูงด้วยนะคะเป็นคนที่มีสติคิดก่อนทำเสมอ อืมแล้วก็น่าจะมีพรสวรรค์อะไรบางอย่างนะเกี่ยวกับด้าน ในทางทางด้านตรรกะทางคำนวณด้วยนะคะ ดังนั้นเมื่อ มาอยู่ในตัวเขามันก็ลงตัวเขาก็จะคำนวณเขาก็จะประเมินการว่าควร แสดงศักยภาพตอนไหนควรช่วยเหลือคุณตอนไหน ช่วยเหลือคุณแล้วคุณได้เรียนรู้อะไรจากเขาบ้างไหมอะไรเงี้ยมัน มันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ ตามเข้ามา หลังจากที่ได้พัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยอยากพัฒนาความสัมพันธ์ไหม รู้สึกดีรู้สึกอยากแต่ว่า หนึ่ง เขาอาจจะมองว่าขอให้เป็นเรื่องของโชคชะตาหรือเปล่า แล้วอีกในกรณีที่สองก็คือว่า รอคือฝึกฝนตัวเองไว้กำลัง เคี่ยวศักยภาพของตัวเองถ้าเกิดได้เอามาใช้จริงๆก็ขอให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดต่อหน้าคุณนะ รู้สึกอย่างนั้น ก่อนที่จะไปดูว่าคุณรู้สึกยังไงขอดูหน่อยว่าเขามองคุณยังไงนะ เขามองคุณยังไงหรอขอถามไพ่ทาโร่เลย เขามองคุณเป็นควีนเหรียญอะ ก็เป็นคนเก่งเป็นคนที่ฉลาด แต่ว่านิ่งๆไม่ค่อยพูดแต่เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดแต่รู้สึกได้นะคะ เป็นคนคือไฮโปรไฟล์นะเป็นคน เรียบหรูอะให้มีความรู้สึกแบบเรียบหรู มีความรู้ความสามารถจะออกไปในแนวชอบแนวปฏิบัตินะคะชอบแนวปฏิบัติ นะ justice เป็นคนที่ ชอบความแฟร์นะยุติธรรม แล้วก็น่าจะมีสัญชาตญาณในการมองเห็นอะไรที่มันผิดแปลกแหวกแนวนะคะ จะมองเห็นได้ชัดรอยรั่วนะอุดรอยรั่วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่ เชื่อ เชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็นเชื่อในบทเชื่อในสิ่งที่พิสูจน์ได้เชื่อในหลักฐาน เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะคะ เป็นคนที่มีพลังงานของไม่อ้อล้อ ไม่อ้อล้อภาษา <laughs> ไม่อ้อล้อ จะบอกว่าอะไรอะไม่ ไม่เล้าหรือทำไมบอกบอกไม่อ้อล้ออ่ะไม่อ้อล้อก็จริงเหมือนกันเพราะว่า justice ออกมานะคะใครใครเป็นคนใต้ นะคะคนใต้ ไม่อ้อล้อนะคะ ไม่เล้าหรือแล้วก็ปล่อยวางอะไรได้เร็ว ไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครอ่ะมองว่า เป็นคนรักนี่คุณถ้าคุณมาดูถามถึงแฟนตัวเองเนี่ยเขามองเลยนะว่าเขารักคุณ มองว่าคุณเป็นคนรักของเขาแล้วก็แบบทุ่มเทเขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ มีความ ความซื่อสัตย์นะต่อคู่ของตัวเอง อืมแต่งงานแล้วนี่ ถ้าเป็นคนที่แต่งงานแล้วก็คือยังไงเขาก็มองว่าคุณคือที่หนึ่งในดวงใจมีแค่หนึ่งเดียวในดวงใจนะคะ ไม่มีใครไม่มีสองสามถ้วยนี่ไม่ใช่ third party นะทุกคน เออเป็นคนรักเป็นคนที่แต่งงานแล้วสามถ้วยคือเพศแต่งงาน justice ก็คือการจดทะเบียนสมรสก็คือเป็นคนที่ไม่ออกนอกลู่นอกทางนะคะ แต่ถ้าเกิดยังไม่ได้แต่งงานกันก็คือเป็นคนที่ ถ้าเกิดว่าจะจริงจังกับคุณอะ ก็คือคุยแค่คนเดียวไม่ได้คุณไม่น่าจะชอบคนที่ คุยเผื่อเลือกถ้าเกิดว่าจะสต็อกคุณไว้ นั่นก็แสดงว่าคุณก็จะบอกว่าเชิญไปที่อื่นเลยเพราะว่าคุณ น่าจะเป็นคนที่ถ้าดูว่าดูแบบคนเดียวไปคบเป็นคนๆไปอะถ้าถ้าเกิดว่ายังไม่พอเหมือนกับคุณจะบอกว่าถ้าเธอยังไม่พอก็ไปคุยกับที่อื่นก่อนเลยนะอืม เออไม่ต้องรอฉันหรือไม่ฉันก็จะเป็นคนที่ ตัวของคุณเองก็จะเป็นคนที่ไม่ใช่ไก่รองบ่อนใครเหมือนกันอ่ะ มีศักดิ์ศรีพอนะถ้าเกิดว่า มาเล่นๆอ่ะไม่จริงจังไม่อะไรก็เชิญไปป้ายหน้าเลยอย่างเงี้ย แต่เขาดูเกรงใจคุณนะไม่ใช่อะไรหรอก คุณน่าเชื่อถือมีความน่าเชื่อถือแล้วก็มีความดุในตัวด้วยนะ ไม่น่าจะ <laughs> เขาไม่น่าจะเข้ามาเล่นๆหรอกนะอยากจะจริงจังนั่นแหละ มองดูว่าตัวคุณเป็นคนจริงจังกับสิ่งที่ควรจริงจังปล่อยวางกับสิ่งที่ควรปล่อยวางแล้วก็ มีความรักมีความละมุนให้ทุ่มเทให้กับผู้ที่เป็นที่รักนะ อ่ะทีนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ High Priestess แอบรู้สึกดีๆรู้สึกว่าตัวของคุณเองมีความรู้ความสามารถแต่เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยแสดงความรู้สึก เท่าไหร่นะคะ รู้สึกว่าอืมอยากจะวนเวียนวนเวียนอยากจะเดิน เข้าไปคุยไปทักนะคะแปดไม้เนี่ยอยากจะจะบอกว่าเข้าไปจู่โจมเลยได้ไหม แล้วรู้สึกอยากคุยด้วยอ่ะ อยากคุยอยาก take action อะไรก็ได้นะคะหาอะไรเข้ามาคุยนะคะอยากจะ tower ด้วยนะเราจะแบบทำอะไรแบบเซอร์ไพรส์คุณนั่นแหละอย่างที่ไอ้บอกว่าศักยภาพหรือความคิดอะไรก็ตามนะอยากจะเข้าไปหาคุณโดยที่คุณไม่ได้ตั้งตัว ทำให้เนี่ย The World โอ้ นี่ตีไปในสิบแปดบวกก็คืออยากจะ โอ้อยากจะ <laughs> กระเฮียนกระหือรือเข้าหาตัวคุณมากตีเป็นแนวสิบแปดบวกเองได้เลยนะเนี่ยอยากจะแบบครอบครองทั้งตัวและหัวใจนะ แต่จะทำได้ไหมแค่นั้นแหละเหมือนมีหน้าที่เยอะจังเลยนะจ๊ะพ่อคุณ อ่ามีไพ่ที่บอกว่าเหมือนรู้จักมักจีเหมือนคุ้นเคยกันจังเลยนะคนอื่นก็ไม่เหมือนอย่างนี้เลยนะ อืม แล้วก็ทำไมเขาดูเออ เขาดูยอมคุณดูแบบให้คุณเข้าใกล้ได้คนเดียวหรือไม่ก็แบบเขาคนอื่นอยากให้เข้าใกล้เขาอะแต่เขาไม่ไม่เอาอะแต่ถ้าเกิดว่าเขาสนใจคนไหนเขาอยากจะอยู่ใกล้เองคนคนนี้ อยากจะถามไถ่อยากจะโทรเช็คอยากจะแขวะอยากจะนู่นนี่นั่นเองนะคะรู้สึกว่าคุณ มีความเบาสบายอยู่ในตัวด้วยนะถ้าเป็นต่างชาติต่างภาษาก็คืออยากเข้าใกล้คุณเพราะคุณน่าจะเป็นคนที่พูดภาษาได้เยอะแล้วก็อยากจะ คุยเรียนรู้ภาษาจากคุณก็ได้เหมือนกัน และอย่างหนึ่งโซเชียลคุณอาจจะเก่งด้วยนะ ความรู้สึกก็คืออย่างอยากจะเข้าใกล้อยากจะแบบมีความสุขที่สุด <laughs> ในชีวิตมัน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 ตีเป็นในเรื่องของสิบแปดบวกไง เออแล้วก็ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของสิบแปดบวกก็คือความรู้ความสามารถของคุณอะดีอยู่แล้วสูงอยู่แล้วแต่เขาก็อยากจะโชว์ให้คุณได้เห็นว่าเฮ้ยฉันก็ทำได้เหมือนกันนะเธออยากขอคำแนะนำอะไรฉันไหมอย่างเงี้ยค่ะเออสิ่งที่เขาอยากจะ take action กับคุณกรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือพยายามโชว์ศักยภาพของตัวเองให้เหนือกว่าคุณเพื่อที่เวลาคุณมีปัญหาแล้วคุณจะได้ไปขอความช่วยเหลือจากเขาคนคนนี้มีลักษณะค่อนข้างที่จะ น่าจะมีความเป็นผู้นำสูงนะเออดังนั้นแต่แต่แต่เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนแต่ไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วไปเปิดประตูให้นะเนี่ยชอบช่วยเหลือแบบอืม ไปทนุถนอมจะไม่ใช่สไตล์อย่างนั้นแต่ชอบช่วยเหลือก็คือว่าถ้าใครขอไปขอร้องเขาเนี่ยเขาจะเนี่ยคือถนัดเลยต้องขอร้องนะคนคนเนี้ยต้องขอร้องให้เขาช่วยเหลือ แต่ไอตัวเขาที่แบบอยู่ดีแล้วจะไปทำให้คนอื่นอ่ะมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่สไตล์เขานะ The Chariot อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ